อันนี้ก็
แต่ละมื้อเจ้าก็เมื่อ
เมื่อ ก็เมื่อของช่องสามวันนี่ยังเหือนยังคือเก่า
อืม
บัดมื้อออกเมื่อนุกีน
เออ
หมูเจาะพาเหือนเขาโหลดล้มโตล้มโต จังซี่มันก็เหยียบลงแขง
ให้ข้างหน้าเจ้าก็มีต่างหากบ่
อืม
อืมถ้าเจ้าบ่ได้อยู่นำอ้ายเจ้า
บ่ออกต่างแต่พ่อแม่ตาย
ปะเถอะ เออ
ก็จะอยู่น้ำกันก็อยู่น้ำกันก็อยู่บ่ได้ไอ้น้องก็เขามีลูกมีเต้าเขาก็
แต่ละมื้อเจ้าเฮ็ดเพียงซัก
หาแต่หน่อไม้นะ
จะได้ได้บ่ได้หาหน่อไม้
หาหน่อไม้ขายได้สักสิบพันสามพัน
อืมพี่น้องมาห้องทุกข์อัน คนในบ้านสติ๊กนี่แหละเพิ่นอัน เพิ่นเมื่อหน้านะพี่น้องตอนนี้ยามนี้เพิ่นเข้าบ้านนะสิจ๊ะแบบ เพิ่นมาเว้ามาเล่าให้สติ๊กฟังว่า อันเที่ยงหน้าเพิ่นหั่น คล้ายๆมีมีขโมยเข้าไป แล้วก็ไปเฮ็ดนั่นได้นั่นล่ะบ่เต็น
เขาไปตอกมืดเครื่องของในกระสอบแต่กระสอบป้า
ไม่ไม่มีอีสานนะเครื่องของเจ้าค่ะ
เครื่อง เครื่องทรงเสือนั่นแหละไม่แต่ทรงเสือเก่านะ บ่ได้เขาบ้านนะ
อืม เก่าเขาเขาเขาก็สิบ่เอาหรอวะเขาอาจสิเขาไปหาหนูหาในหรอวะ
ไปจะหน้า โมแมนดอกเขาเขาเขาไปหานู่นเขาจะไปหมางเนี่ยพาเหือน
อืมเขามักไงเป็นได้บ่แม่นลมติ
ล้มโต้รู้แหละเอาตามที่ปอง
อีสางพาเหือนเป็นได้แม่กะจักแม่กะจับหั่นบ่
อืม
ฮะเขาย้านลมมื้อนั้นก็ยังตลาดยังปิวไป
บ่มีดอกผมเอาเสือกมัดกับคักกระตู้กับเบอร์หนึ่งก็ใส่กระเจเมียน
อืมมีเขาอยู่ในในซั่นบ่
บ่
เป็น
มีแต่เครื่องนะมีแต่เครื่องนุ่ง
อืม
เครื่องนุ่งใส่กระสอบป้าสองสอบสามสอบ
มีความ
บ่ได้เอาเข้าบ้านเขาทองสิถีบเลยนะก็เหือน
เจ้าเจ้าเจ้าสงสัยใส่ไผว่าซั่น
ผมใส่ในคนเองแล้วก็กับ
เด้อ
อันคน ภายใต้ผู้หนึง
หรือว่าสงสัยใส่ข้อยมาว่าข้อยฟัง เกิบก็บ่ใส่พี่น้อง
บ่
อีสานคือบ่ใส่เกิบแน่น่ะ
บ่มี
บ่มีเกิบ
อืม
อืม บ่มีเกิบเนาะ
อืม
พี่น้องเพิ่น คล้ายๆคนพิการหั้นนะแบบเพิ่นออกมาหาหน้ามาหาหน่อไม้ มื้อนี้ไปพ้อเถียงนาเพิ่นว่าซี้ซะเพิ่นก็เลยแบบ มาหา ย่างมาหาสติ๊กนี่แหละ ก็เลยบอกว่ามาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าเรือนถูกงัดถูกเรือนเถียงนานั่นนะ สติ๊กก็คิดว่าอาจสิเป็นแบบ ลมไปซังจั่งซี้แต่ว่าเลาก็ยังบ่เชื่อใจว่าจะเป็นลม อาจสิมีคนงัดแงะอิสังอิสังประมาณนี้หั้นนะ แต่ละมื้อเจ้าหาอิสังกินแล้วบ่แตน
บ่ได้หามีแต่นะหาหน่อไม้แล้ววางวางวันนี่ขึ้นวันนี้ขึ้นวันนี้ขึ้นมื้อซื่นยังกบ
ได้รับไปเลย ได้รับไปได้กู
ได้กบสี่ห้าโต
เจ้าเฮ็ดอะไรกินกบ
เมียป่นแล้วก็ปิ้งแหน่ให้ลูก
อืมกินแต่กบหั้นนะ
อืม
อืม มีแต่เจ้าผู้เดียวหาเงินค่ะ
เออ เมียสิไปก็บ่เป็นเอาค่าลูกมึงไปเอาที่ก็ไป
อาชีพหลักจะหาอิหยังให้หมู่กิน
หืม
อาชีพหลักจะหาอิหยังให้หมู่กิน
มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ผักเกาะ
มันยาม โอ้ยข้อยแท้ๆยังบ่ได้กินผักเกาะมื้อนั้นจะข้อยเห็นน่ะจะข้อยบ่ทันกินแกงหน่อไม้อะข้อยสิเอานำเจ้าอยู่ถุงสิบห้าพันแต่ว่าข้อยก็ไปขายเลขแล้วข้อยก็กินแกงหน่อไม้แล้วข้อยก็ไป
ผักเกาะงั้นเอามื้อวานนี่มื้อนี้ออกไปก็ได้อีก
อืม มีอีกอะผักเกาะหาเออ
อืม อืม มันปงเลย
เออ เออพอได้ผักเกาะเลี้ยงเนาะ
อืมพอได้ซื้อมันพริกเกลือเป็นนัวแล้ว
อืม เพื่อนเพิ่นก็อยู่ต่างหากพี่น้องพ่อแม่ตายหมดแล้ว
อืม
พ่อแม่ตายหมดแล้วล่ะพัฒนีก็มีแต่อ้ายน้องหั้นนะต่างคนก็ต่างมีครอบครัวไผมักครัวมันหั้นนะ เขาก็อยู่แต่เขาอ้ายน้องก็อยู่ใกล้ๆเบิ่งแยงกันนั่นแหละ แต่เพิ่นก็มีเมียของเพิ่น จักคนน่ะลูกหั้นล่ะ
ซองผู้ซองใต้ลูกโค
ผู้กกหั้นตายบ่เลย
เออลูกโคกใต้
อันที่ย่างอุ้มตะปะตะเปาะหั้นผู้ผู้ที่สองซะบ่
เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงก็แม่นผู้ชายก็แม่น
จักคนล่ะหั้นน่ะ
สสองคน
ยังในช่องคนน่ะ
บ่ยังยังงานผู้หนึ่ง
เออ ผู้ชายหรือผู้หญิงหยัง
ผู้ชายก็แม่นผู้หญิงก็แม่นฮีก็มีก้อยก็มี
โอ้ยมีแต่ลูกเจ้าแล้วก็แปลกกว่าหมู่เนาะเพิ่นจะว่าแนวนั้นวะ
เออ ลูกโคกคือกันลูกตัวนี้คือกัน
อืม
ก้อยสตูสิบาปเอามาซื้อหูเหี่ยวบ่มีหูเหี่ยวอยู่ลูกก้อย
ให้มันเงียบได้สักคู่มือหั่นน่ะ
อยู่อยู่พุ่นก้อย อยู่อยู่ลืมนั่งเลยอยู่ลืมนั่งแบบพี่
คู่มือนี่นะ
เออ
ข้อยก็บ่ได้เบิ่งได้ลูกเจ้าก็แปลคือกันข้อยก็ได้ยินแต่จากคนแรกนี่แหละ เออ แนวนี้นะ
อืม
ข้าวน้ำเฮ็ดให้ได้กินตำบ่หรือเสี่ยว
เชี่ยวปะ
เจ้าก็ซีคือกันเนาะ
อืม ยังบ่คุ้มนะยังเก่าช่องซับสอบมา
อืม ปีนี้ได้จักสอบข้าว
แต่ก็ สิบสิบสี่สิบห้าสอบ
อืม
ก็ขายซื้อนมลูกวางบ่ดูบ่ทันป้านมก็
เมียเจ้าคนบ้านใด
น้องเพก
ไปพ้อกันอยู่ไส
ก่อยไปหา ว่างันเด้ไปขาไปขายนำเพิ่น แล้วก็
อืม
พอไปพอกันแล้วก็ขอเบอร์
มันก็มักเจ้าเนาะ
อืม
อ๋อ
ขอเบอร์แล้วก็ติดกันสามปีปีที่สาม ได้เอาเอามันใหม่หน้านำ
ติดกันอีก
อืม
ลมกันคู่มื้ออีก
อืม
ปีที่สามนี่เอามาเลย
อืม
อืม สิหนีแฮงเด้เด้อ บ้านน้องเพกพอพอพอละเทิงเนาะ
เออ น้องเพชรทางกะสะเด้น้องบานาผู้
เออเออเออ ให้ได้หน้านี่จะเห็นอะไรกับไผ
เด็กต้องคนกับเมียให้อายไทยให้
ไอ้เมินถ้าให้
บ่ไม่
พัวพอโบค่ะเออ
เออ
เออ
นี่ก็ เบิ่งดอกอีกสองวันสามสี่วันน่ะก็มันก็ออก
เออ
เพื่อนมันก็ลงมาไปหมดลังน่ะ
อืม
เพื่อนคนโตคนจ้อเขาโลด ลงโตลงโต
บ่นะแต่ข้อยว่าข้อยย้านล่มนะ
บ่
เจ้ามั่นใจนะ
อืม บัดประตูก็ เบิกก็บ่ได้ใส่กระแจก็เสือกใหญ่ ใหญ่มัดกับครับ
อืม
เอาใหม่อีกขัดพระ บ่เลือใหม่ก็เสือกก็บ่เห็น
คือเราไปมื้อสักเขาเอามีอีสังเขาหน้าก็บ่มี
จังเลย ก็ยัง คนต้องใช้คนเอาเอง
จุดประสงค์
แล้วก็ กับอีตาภายใต้เองนะมันต้องใช้กับข่อย
ไผอี อีตาอีสังอีตาภายใต้
ที่นู่น
สิมา
ก็ข่อยเอาแต่เอ็ดบาบ่ได้ไปไกลตัวเฮือนนั่นน่ะ
อืม อืม
ขอหาหน่อไม้เท่ากับพระบาทฮะ
ไปหาเลาะไร่เลาะสวนพี่น้อง
อืม
แต่ละมื้อก็หาแบบ หาหน่อไม้หัวค้อนนั่นแหละพอเพิ่นเลี้ยงชีพไปวันๆก็คือส่วนมากเขาก็บ่ได้ซื้อ
อืม
มีแต่หากับเองแบบ
อืม
อันฝนตกจากไปหยังเขียดได้บ่
เออได้หลายเติมแล้วป่ะ
เจ้าก็เห็นตากบคือกันนะ
เออ
เจ้าก็เก่งเติบเลยเนาะ อืม
ได้ก็บ่ทำหมู่แหล้วหมู่ไอ้หมู่ว่าก็บ่ไหว
ก็พอแล้วพอได้กินบ่ต้องไป เออ อันหนึ่งเขาเป่าไผ่กับเมียแล้วเนาะ
อืม
ชนะ
เดี๋ยวเอาปอเอาพื้นคอยเอา
คันว่าบ่มีเมียนี่สิอยู่แนวใดคิดว่า
จักเลย
สิอยู่โสดๆก็มีก็สิสบายบ่คิดลองคิดว่า
บ่สบายเลยบ่มีลูกมีเมียก็หมู่
บ่สบายบ่
บ่อืมบ่มีผู้อยู่ให้กิน กินก็กินข้าวเปรี้ยวกินบ่ลงแล้วนะ
ปานนั้นน่ะนะ
อืม แต่กูมื้อนี่ไปรับจ้างระบายเรือนหมู่กินก็กินก็ยายนี่ กินเล่นแต่หน้าเมียโลดเมื่อขอเมื่อโลด
แฮคันผู้ใดหมู่บ่มีเมียนี่คือบ่อยู่ได้ซะ
จังว่าแหละ
อืม
ก็ ก็ว่าก็ก็ได้บ่บ่เคยบ่เป็นเมียก็ว่าพวกนั้นบ่เกิดละบ่เกิดจะมีครอบมีครัว
มีครอบมีครัวเราก็อยู่ส่วนเราเนาะ
เออ
อืม
มันผู้ ผู้มีครอบมีครัวที่มันผิด
เพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้องว่ามันได้ หาหน่อไม้นี่เอาไว้กินเองบ่หรือเอาไว้ขาย
กิน
เอามื้อนี้ได้ได้กินหน่อไม้
ให้เมียแกล้ง ลูกแม่กิน
แซ่บบ่
อืมก็ลูกก็กินเผ็ดแล้วเด้
เออ เออ
เอาแต่แต่ ที่เขามันบ่มีแจวมันบ่อยากกินจ้ะ
อืม
แต่มันมันนำกากๆกว่าโอ้โด
นั่นกระปุกนั่นกระทงก็มีก็ซัง
ด้วงปะ
ใส่เอามาเบิ่งนี่ได้เป็นพี่น้องเพิ่นมาว่าคนพิการนะพี่น้องเพิ่นมา ไปหากินแต่เปิดบ่หะ อืม
ด้วงมันก็แก่
เจ้าน่ะใส่อะนะ
บักมันก็แก่
โอเค ตายมันหันใจบ่ออก
มันบ่ตายนะแต่มันตายก็มันก็ยืนในก็แก่มันก็ตายเลยมันป่วยมันก็เป็นนั่น
เจ้าก็เฮ็ด อืมนี่มันก็แก่มันก็เป็นธรรมศาสตร์ของมันแต่จะสิว่า
<laughs>
พี่น้อง เออเจ้าก็เข้าใจหาเนาะ
อืมมันก็เป็นกล้วยเลย
มันอยู่ในก็แก่นะ
อืม
จะเฮ็ดแล้วจะเอาได้บ่ได้เด้
เอาผ่าปลาเก่า
มันอยู่ในหูมันค่ะ
อืม
เออ แซ่บบ่หลวงเลย
ก็แซ่บมันเลย
ถอดครัวมันเนาะ
อืม
อันแต่เป็นนางอะไรนี่สั่งน่ะ
ก็ด้วงแล้วมันเป็นนางแล้วมันเป็นมันตัวแก่เลย
นี่หั่นน่ะเออ
อืม
เจ้าเมื่อจะสิได้กินเด้อ
เมียกลัว ก็ได้ให้อืม
อิ่มบ่เลย
ตัวหนึ่งสองตัวก็อิ่มแล้วก่อน
เออ กุมมือเนาะ
อืม อืม
อืมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหาดวง แต่ว่าสุขภาพบ่ค่อยสมบูรณ์เด้พี่น้องแต่หากินกุมครอบครัวเรือนชานเขาเองเด้ อืมเข้าใจหาว่ะ ครัวใส่ ผงนัวเกลือเนาะ
อืม
กินข้าวเหนียว
เออเขาเหนียวกว่า
ก็แซ่บหั้นแหละ อืม อันนี้จะมากับไผอันนี้
เปรี้ยว
อันนี้ตั้งใจว่าสิมาแจ้ง
เออว่าจะมานั่น
สารวัตร
เออจะมาหาสารวัตรหาในโฮก
แล้วแจ้งเราว่าผู้ใด
จะมาแจ้งเล่าให้เล่าสืบให้
อืม
แม่ผู้ใดแม่ผู้ใดขึ้นไปอืมทำ
สารถือ สาร คันว่าลาสืบได้เจ้าให้สองแสนกีบ
เออ ก็บ่มีก็จะขายแบะใส่แบะสองตัว
จะได้ไปมันซิ
แบะอายให้และมันออกลูกตัวหนึง
อืม สิให้หมู่อีหลีหาสองแสนน่ะ
อืม
ปาด
แต่ถ้าว่าสืบได้ก็ให้รู้นะ
สืบอยากให้ทันโจรค่ะ
อืม
มันสิทันบ่โจรมันก็ไปฮอดไสๆแล้วแหล้วบัดนี้ คันน่ะ
ก็บ่ติดบ่บ่ติดบ่ค้างอีก ก็น่าก็รู้จักว่าก็ป้องโปะแล้วก็ เป็นตายก็ทุกคนก็แจม ว่ามันตายในกับมือกูเองหมดนะ
คือสิบ่ได้เงินเจ้าแล้วล่ะแต่นะสองแสนน่ะ <laughs> งานนี้คือเบิ่งมันสิหนักเกินไปนั่นแหละสำหรับข้อยว่า โอ้ยแต่เลย ใจหลายโพดเนาะ เพิ่นมาฮ้องทุกข์พี่น้องเพิ่นว่าว่า
มันเกลียดมันหายข่อยซะมันขึ้นเป็นหมางเฮือนเพศานกว่า
อืม ฟังแล้วจมพี่น้อง เพิ่นมาห้องทุกข์นี่แหละพี่น้อง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนะก็ว่ามีเฮือนเถียงนาเพิ่นน่ะเพพังนะพี่น้องว่ามีคนไป ไปไปหมางไปซังเขาไปหั้นนะ
เขาเจาะพอดีลมโตลมโตเลยนะเขาเจาะเข้าไป
อืม คนก็บ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดบ่สมบูรณ์แหละว่าสิจ้ะแต่ว่าหากินตามธรรมชาติของเขาเองหั้นนะเกิบก็บ่มีใส่ซับพี่น้อง
คน คนจะสมองสิ
คนเสียสมองเนาะกินแล้วบ่ข้าวเที่ยงนี่นะ
ยังปะ
เจ้าก็ไปได้ไปดีปานนั้นเนาะ
โอ้ไปคู่มือวันนี้แหละ
คุมื้อนี้ออกไปทางใดทางที่มักไปหา
เมื่อไต่พุทธาจะเปิด
ไปหาไผอันนั้นน่ะ
ไปหาหน่อไม้อะไร
ไปนำป่านี่นะ
เออ
เจ้าบ่ย้านบ่
ยันยังเอาไปหากินธรรมศาสตร์สุจริตก็ได้อยู่แล้ว
เจ้าบ่ย้านผีหลอกผีสาเออย้านคือกันเนาะแบบนั้นนะอืม
อืม ว่าหลวงพี่บ่บ่ญาติแล้วป้าเฮ้ยเรียกยังไปกลางคืนก็
สมันหลอกเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
มันหลอกเสียนเลย
อืม
ก็อยู่เฉย
อืมเว้าตา
แต่ก็โตแต่ก็บ่ตามนั่นแหละโอ้ปรีแล้วไปนำกันก็ก็บ่มีหมู่ไปนำกันก็ว่า
อืม
เป็นหมู่ก็แน่
จักผีสิย้านเจ้าจักเจ้าสิย้านผีเด้อเนาะอืมเฮ็ดอิหยังสูบยาพี่น้อง
เออ อืมสุดยอดบ่มี
ซื้ออยู่ไส
คือนานลงแอปนั่นแหละ
เออหมู่ก็เอาเงินคือกันมาจากอะไร
เออมึงบ่ป้าดอกเงินน่ะ
เออ
แต่ลูกคนน้อยๆมึงยังเอามันไปลูกเรียกว่าแต่มันได้เงินมันบ่มีเงินมันก็ไปโหลดคือวางลงเก็บมาข้ามมันไปดาวเอาเป๊ปซี่พอจ่ายเลยมันมาแล้วโอ้คือว่าลูกเอ้ย
เออ อืม
พอไปเจ็บเป็นสึกใต้ก็ยังไงพอใจอยู่กว่าคือกูไม่ก็โต
อืมแต่ละไปได้ขายมะขามแต่ละปี
ออกพี่แกนกว่ากำเองเมียว่าเมื่อน้ำก้อยได้สามล้าน
อืมปีนี้เด้
บัดบัดปิ้นเนี่ยได้สองล้านเต็ม
อืม
ให้เมียกำบัดก็งูหาเงินจะหอดบุญบ่เอาบุบ่บ่มีเอาเมื่อแหละจักหลายกว่า
เฮ็ดเอาไปเฮ็ดมีอิหยัง
เที่ยวก็แต่หารกับลูกฮะ
อืมเพิ่นได้เงินหลายเนาะ
อืมบ่คิดว่าลูกกลัวโตบ่เหือบ่แห้งอะนะไปเพิ่นนึงเรียวคือก็มันก็ต่อเนี่ยคำคำมามื้อใดก็
อืม อืมสูบยาพี่น้องอืม
บ่ใช่วะ
จักแหล้ว แต่ละมื้อนี่ห่อข้าวไปบ่
บ่ปะบ่ได้ซื้อ
เออ
เขาเพ่นไปเขาแรงนะ
เจ้าก็อดได้ปานนั้นเนาะ
พวกเขาเช้ากิน
เออ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงแปดโมงกินข้าวเช้า
เออ
มันน้อยมันก็เป็นกินเนาะ
อืมเบิ่งคลิป ก็เก่งนะเจ้า มาห้องถูกให้จับโจรพี่น้องว่าโจรบุกเถียงนาเพิ่น ลาไปสวนพู้นบ่แลงพู้นแหละละมา
อืม
ค่ำๆพู้นห้าหกโมงพู้นแหละ มีแต่เจ้าเจ้าเราไปแจ้งพ่อบ้านเอา
เออ
ว่าหมู่ เถียงไร่เถียงนาจะเป็นแนวใด เท่านั้นแหละล่ะเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
สิไปทางใดต่อมื้อนี้
เมื่อ
ย่างเมือทางใด
ตะกุน
ย่างเมือหะ
เออ
ได้แล้วหน่อไม้
หืม บ่คิดอยากเลย เห็นถึงนานแล้วนะ
มาแต่เช้าพู้น
อืม
อืม แต่ว่าพิการทางสมองพี่น้องแต่ก็ไปหาก่อนสิพิการก็ตกศาลาโรงธรรมสร้างวัดนั่นเด้พี่น้อง จะไปพระท่าได้แล้ว แล้วก็พิการเลย
เออโชคดี ไปยามเมื่อน่ะบ่าวไป <laughs> เมื่อแรงนะ
เมื่อเด้พี่น้อง ย่างไปทางนู้นค่ะ
เออ
เออ